สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหวยทุกท่านครับ คลิปนี้ นำเสนอแนวทางหวยฮานอย ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ เมื่อวาน สูตรหวยฮานอยก็ ออกหนึ่งเจ็ดล่างตรงๆนะครับ วันนี้มาดูกันว่าได้เลขเด็ดเลขอะไรกันนะครับ นอยปกติก่อนนะครับ ออก สิบแปด สามศูนย์น ชุดสี่ตัว สามหกศูนย์หนึ่ง และก็สามสี่หกห้าตัดเล่นสามตัวครับ จับได้ สี่ชุดดังนี้ สามหกศูนย์ หกศูนย์หนึ่ง สามสี่หก สี่หกห้า ส่วนสองตัวล่างนะครับ วันนี้มีสี่ชุดเหมือนเดิม หนึ่งหก ห้าหก ห้าห้า แล้วก็หนึ่งห้า ลองดูนะครับ ไม่มาบนก็มาล่าง ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออก สิบเก้า สามศูนย์ น นะครับ ชุดสี่ตัว ก็จะเป็น เก้า แปด หก สาม อีกหนึ่งชุดจะเป็น หก สี่ เก้า หนึ่ง ตัดชุดสามตัวก็จะได้ เก้า แปด หก แปด หก สาม หก สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ส่วนสองตัวสี่ชุดจับมาสี่ชุดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น หก สาม แปด หก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามไว้ด้วยนะครับ จะลงแนวทางให้ทุกๆวัน ติดตามได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคนที่ชอบสี่ตัว ก็จัดไป คนชอบสามตัวก็จัดไป ส่วนสองตัวนะครับ เมื่อวานแม่นเข้าตรงๆไม่ต้องกลับ วันนี้สี่หางก็ลองเอาไปตัดเล่นดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สงกรานต์ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณ และสวัสดี